อ่ะครับ ก็สวัสดีไปยังทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกม ในช่วงวันที่ผ่านมานะครับ จะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกัน เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับหนังจากเกมที่เปิดตัวได้ดีมาก ๆ เลยครับ กับ A Minecraft Movie กวาดรายได้เปิดตัว 300 ล้านดอลลาร์ทั่วโลกทำลายสถิติสูงสุดของหนังจากเกมครับ ตอนนี้ครับมีข้อมูลล่าสุดเปิดเผยมาว่าขณะนี้ตัวหนังกวาดรายได้เปิดตัวในช่วงสุดสัปดาห์แรกไปถึง 157 ล้านดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 5,300 ล้านบาทในสหรัฐ และก็ 301 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,300 ล้านบาททั่วโลก โดยตัวเลขดังกล่าวนี้ส่งผลให้ A Minecraft Movie ทุบสถิติเปิดตัวสูงสุดตลอดกาลทันทีสำหรับหนังที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมแซงหน้าแชมป์เก่าอย่าง The Super Mario Bros. Movie จากทาง Universal ที่เคยทำไปได้สูงสุดในสัปดาห์แรกไป 146 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 5,000 ล้านบาท ส่วนรายได้ในสัปดาห์แรกของ A Minecraft Movie นะครับอยู่ที่ 204 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7,000 ล้านบาท ขณะเดียวกันก็ทำให้ A Minecraft Movie กลายเป็นหนังที่เปิดตัวแรงสุดของปีนี้ไปด้วยครับ และแรงที่สุดนับตั้งแต่ตอนหนัง The Deadpool and Wolverine ที่เข้าฉายเมื่อเดือนกรกฎาคม 2024 ที่ 211 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ปัจจุบัน A Minecraft Movie เข้าฉายทั่วโลกนะครับผม รวมถึงโรงหนังในบ้านเราด้วยนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็ยังไปดูได้นะผม รอบฉายก็ยังมีอยู่นะครับ และถ้ามีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆ เกี่ยวกับเกมที่ port มาไม่ค่อยดี จนเตรียมจะออก patch แก้ไขนะครับ กับผู้สร้าง Rise of the Ronin แถลงขอโทษที่ประสิทธิภาพเกมบน PC ไม่ดีพอ โดยจะออก patch แก้ไขในวันที่ 10 เมษายนนี้ครับทางทีมนินจาครับผู้พัฒนาเกม Rise of the Ronin แถลงขอโทษจากใจที่ประสิทธิภาพเกมฝั่งเวอร์ชัน PC ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร และเตรียมออก patch แก้ไขในเร็วๆนี้ครับ โดยเกมดังกล่าวออกวางขายบน Steam ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคม และปัจจุบันมีรีวิวคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ระดับผสมกัน ซึ่งส่วนใหญ่ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของการที่เกม Optimize มาไม่ดีรวมถึงปัญหาการโหลดศัตรูไม่ทัน NPC หายไป กำแพงล่องหน และ asset ของฉากที่หายไป ในส่วนของ patch ที่ปรับปรุงแก้ไขในเกม Rise of the Ronin จะเข้ามาในวันที่ 10 เมษายนนี้ ซึ่งก็ต้องรอดูกันทีว่า Patch Note จะมีอะไรที่ถูกแก้ไขไปบ้าง และก็ Rise of the Ronin ครับ วางขายแล้วบน PS5 และก็ PC บน Steam และ Epic Game Store ครับ โดยทั้ง 2 เวอร์ชันที่ลง PC รองรับภาษาไทยในส่วนของเมนูและซับไตเติลนะครับ ถ้ามีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับผม ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆเกี่ยวกับเกม shooter ที่อาจจะเป็นแบบ Turn Based หรือเปล่านะครับกับมีข่าวลือว่า Ubisoft กำลังซุ่มพัฒนาเกม Rainbow Six ฉบับวางแผน Turn Based ครับทางคุณทอมเฮนเดอร์สันครับมือปล่อยข่าวลือในโลกวิดีโอเกมนะฮะที่มีประวัติเรื่องความแม่นยำมากๆ ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ Ubisoft กำลังซุ่มพัฒนาอยู่อีกหนึ่งเกมภายใต้จักรวาลของ Rainbow Six โดยเรื่องนี้ตัวคุณทอมเนี่ยได้รับข้อมูลมาจาก 2 แหล่งข่าวที่ยืนยันว่าเกมจะมาในรูปแบบของแนววางแผน Turn Based และมุมกล้องเป็นแบบมุมมองจากด้านบนหรือว่ามุมมอง Top Down View คล้ายกับ XCOM โดยผู้เล่นจะได้บังคับเหล่าโอเปอเรเตอร์จาก Rainbow Six Siege และรูปแบบ gameplay จะคล้ายกับ XCOM แต่เป็นเวอร์ชันที่ล้ำขึ้น มี cutscene แบบหนังเพิ่มเติมเข้ามา ตอนนี้เป้าหมายหลักของ gameplay ก็ยังเป็นการเลือกโอเปอเรเตอร์ที่มีความสามารถต่างกัน เพื่อบุกอาคารช่วยเหลือตัวประกันและอื่นๆ โดยความยาวของเกมจะอยู่ประมาณ 25-30 ชั่วโมง แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับว่าทีมงานจะเพิ่มหรือลดเนื้อหาส่วนใดหรือไม่ ปัจจุบัน Rainbow Six ฉบับวางแผน Turn Based ยังอยู่ในการพัฒนานะครับ อาจต้องรออีก 1-2 ปีครับกว่าเกมจะได้เปิดตัว แต่ว่าข่าวนี้ยังเป็นเพียงข่าวลือนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ Ubisoft กลายเป็นบริษัทเกมที่มีปัญหาด้านการเงิน และถูกวิจารณ์อย่างหนักจากทางสื่อ และก็แฟนเกมนะครับ ถ้ามีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับผม ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองที่กระทบวงการเกมนะครับ กับ Nintendo เลื่อนเปิดจอง Switch 2 ในอเมริกา เหตุกระทบจากนโยบายภาษีใหม่จาก Donald Trump ครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับคนที่อยู่ในอเมริกานะครับ ที่จะรอ pre-order Nintendo Switch 2 ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจต้องรอสักพักเลย เพราะ Nintendo ได้ยืนยันแล้วว่าการเปิดจอง Switch 2 ในอเมริกา จะถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากนโยบายภาษีใหม่ที่ประธานาธิบดี Donald Trump เพิ่งประกาศไปเมื่อวันก่อน ในแถลงการณ์ที่ Nintendo ปล่อยออกมาทางบริษัทระบุว่าจำเป็นต้องประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น จากนโยบายภาษีนำเข้าใหม่ก่อนที่จะเปิดสั่งจองเครื่องได้ในอเมริกา แต่สำหรับพื้นที่อื่นทั่วโลกการเปิดจองจะยังคงเดินหน้าตามแผน และบางที่ก็เปิดให้จองแล้วด้วย ซึ่งการเปิดจอง Nintendo Switch 2 ในอเมริกา จะไม่เริ่มในวันที่ 9 เมษายน 2025 เพื่อเรามีเวลาประเมินผลกระทบของภาษีใหม่ และสภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลง เราจะอัปเดตกำหนดการใหม่ในภายหลัง ส่วนวันวางขายจริงก็คือวันที่ 5 มิถุนายน 2025 ก็ยังคงมีเหมือนเดิม โดยตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ครับ มีกำหนดเปิดตัวในวันที่ 5 มิถุนายน 2025 ในราคา 450 ดอลลาร์สหรัฐในตอนแรก โดยเดิมทีคาดว่าการเปิดจองจะเริ่มตามร้านค้าปลีกและร้านค้าออนไลน์ แต่ณเวลานี้หน้าเว็บร้านค้าดังๆ อย่าง GameStop และก็ Best Buy ยังคงขึ้นหน้าสินค้าอยู่ แต่ไม่มีข้อมูลการจองใดๆเผื่อคนที่ไม่ได้ตามข่าวการเมืองนะครับ ตอนนี้มันมีนโยบายภาษีนำเข้าหรือ reciprocal tariff หรือว่าเรียกว่า tariff ก็ได้ ที่ทางประธานาธิบดี Donald Trump เพิ่มประกาศเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงไทยและเวียดนามด้วยเช่นกัน ซึ่งเวียดนามเป็นฐานการผลิตใหม่ของ Nintendo Switch 2 ถูกเก็บภาษีนำเข้าสูงถึง 46% ส่วนไทยเองก็โดนไปจุกๆหนักๆ 37% นั่นแปลว่าสินค้าใดๆที่นำเข้าสู่อเมริกาจากประเทศดังกล่าว จะต้องมีการปรับราคาขึ้นเพราะภาษีครับ ก็คือของมันแพงขึ้นนั่นแหละ ซึ่งทาง Donald Trump อ้างว่านโยบายดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อกดดันประเทศคู่ค้า และส่งเสริมการผลิตในประเทศอเมริกาเอง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ส่งผลกระทบต่อบริษัทต่างชาติที่ผลิตสินค้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ต้องส่งสินค้าเข้าไปจำหน่ายในอเมริกา ซึ่งรวมถึง Nintendo ด้วย รวมถึงตอนนี้ก็มีข่าวมาว่ามีการประท้วงของประชาชนในอเมริกาที่ไม่พอใจต่อการขึ้นภาษีในครั้งนี้ด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้ Nintendo จึงกังวลว่าต้นทุนอาจเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และส่งผลต่อต้นทุนและราคาขายของ Switch 2 ในอเมริกา จึงจำเป็นต้องชะลอการเปิดพรีออเดอร์เพื่อประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบครับ ก็นั่นแหละครับ การเมืองเพราะความอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็เลยวุ่นวายกันไปทั้งโลกนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ส่วนใครมีความเห็นเรื่องนี้ก็ลองบอกมากันได้นะครับและได้มีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับซีรีส์จากเกมที่ดูแปลกๆไปสักหน่อยครับกับแอนิเมชันซีรีส์ Devil May Cry โดนแฟนเกมวิจารณ์หนักว่าดันเต้ดูเป็นเดดพูลมากกว่าตัวเองครับหลังจากที่มีการเปิดตัวอยู่นานครับ ตอนนี้แอนิเมชันซีรีส์ Devil May Cry ของทาง Netflix ออกฉายแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ถึงแม้ว่ากระแสตอบรับก็เป็นไปทางที่ดี แต่กลายเป็นว่าแฟนๆซีรีส์ Devil May Cry กลับไม่ค่อยปลื้มกับการตีความตัวละครดันเต้และก็ตัวเลดี้ในตัวซีรีส์ที่ส่วนใหญ่เห็นว่าหลุดจากตัวละครที่พวกเขารู้จักไปไกลมากเลย ซึ่งหลังจากตัวซีรีส์ Devil May Cry เริ่มฉายก็ได้เสียงตอบรับแง่ลบจากแฟนๆของซีรีส์ที่ตามมาจากเกม และหนึ่งสิ่งที่โดนวิจารณ์อย่างมากที่สุด ก็คือการถ่ายทอดตัวละครดันเต้ในแอนิเมชันที่ดูเป็นคนขี้เล่น และพยายามจะทำตัวเป็นมีมมากกว่าในเกม แม้ว่าแฟนๆบางส่วนก็พยายามปกป้องดันเต้แต่ไม่ติดใจเรื่องของการนำเสนอตัวละครเพราะน่าจะยังเป็นเวอร์ชันวัยรุ่น แต่ดูเหมือนว่าแฟนๆส่วนใหญ่จะไม่ชอบตัวละครเลดี้ในเวอร์ชันซีรีส์ของ Netflix ด้วยครับ ซึ่งทางสื่อ The Gamer ให้ความเห็นว่า ในตอนนี้เสียงตอบรับจำนวนมากที่มีให้กับแอนิเมชันซีรีส์ Devil May Cry ดูเป็นแง่ลบซะส่วนใหญ่ แต่อย่างน้อยมันก็สร้างความสนุกให้กับแฟนๆ บางส่วน และมีเสียงตอบรับแง่บวกบางส่วนแนะนำว่า ให้ดูแอนิเมชันนี้และคิดซะว่าเป็นอีกจักรวาลหนึ่งหรือจักรวาลคู่ขนาน ก็จะทำให้สนุกกับซีรีส์มากขึ้นครับใครที่ได้ดูซีรีส์ Devil May Cry ก็ลองบอกมาหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวก็ว่าจะไปดูเหมือนกันเพราะว่าผมสมัคร Netflix ไว้นะครับส่วนถ้ามีข่าวข่าวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับผม ถือว่าเอาข่าวที่น่าสนใจมาเล่าสักหน่อยละกันนะครับ กับเกาหลีเหนือเปิดตัวศูนย์เกม PC แห่งแรกของประเทศ และมีความจุ 300 ที่นั่งครับ มีรายงานจากสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนือหรือ KCNA เปิดเผยว่าคิมจองอึนครับผู้นำเกาหลีเหนือเข้ามาเยี่ยมชมและเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวศูนย์เกมคอมพิวเตอร์แห่งแรกของประเทศ ซึ่งตั้งอยู่ใน ตอนเหนือของกรุงเปียงยางครับ โดยศูนย์เล่นเกมแห่งนี้เป็นหนึ่งในโครงการสร้างบ้าน 50,000 ยูนิตในเปียงยาง ซึ่งเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกิดขึ้นพร้อมกันด้วย โดยมีการระบุว่าที่นี่เป็นศูนย์เล่นเกมแห่งแรกของประเทศ ซึ่งมีความจุ 300 ที่นั่ง ตกแต่งอย่างเป็นเอกลักษณ์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับพักผ่อนหลายรูปแบบ อีกทั้งยังคาดว่าจะได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่เด็กและเยาวชนเมื่อเปิดใช้บริการ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการยกระดับความเป็นอยู่ และสอดคล้องกับการที่ประชากรส่วนหนึ่งเริ่มมี PC และเข้าถึงเกมมือถือมากขึ้น แต่ผมว่านะฮะยังไงทางการก็ต้องมีการควบคุมเนื้อหาเกม และสื่อบันเทิงดิจิทัลอย่างเข้มงวดต่อไป เพราะก็รู้ดีกันนะครับว่าสื่อต่างชาติโดนแบนในเกาหลีเหนือทั้งหมดครับ นี่ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าเราจะได้เจอกับโสมแดงเกมมิ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าไอ้ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะส่งผลในแง่ดียังไงกับประเทศก็ไม่ทราบได้นะครับ เพราะว่าเราก็รู้จักเกาหลีเหนือกันเป็นอย่างดีจากที่เคยดูข่าว จากที่เคยตามข่าวกันมานะครับถ้ามีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ